นับเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนประจำวันนี้ครับกับในกรณีของเจ้าหน้าที่อารักขาความปลอดภัยนามว่าคุโรอิโซะที่ถูกจับภาพได้ขณะก่อเหตุทำลายข้าวของในคฤหาสน์หรูมูลค่ากว่าหลายล้านเยนแต่แน่นอนว่าความลับไม่มีในโลกครับเพราะจากภาพหลักฐานที่ซึโอโตเมะไอคุณหนูแห่งตระกูลซึโอโตเมะวัย 5 ขวบได้ทำการบันทึกเอาไว้ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกว่าเคสทำนองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว จะเป็นยังไงเมื่อใครบางคนที่ควรเป็นโล่กำบังกลับกลายเป็นต้นตอของความพังซะเองวันนี้เราไปหาคำตอบกันกับ The Kuroiso Case เปิดแฟ้มคดีลับของแตกใจกลางคฤหาสน์หรู จุดเริ่มต้นของคุโรอิโซะในวัยที่ไม่รู้จะเรียกพี่หรือเรียกลุงดี เขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่มีชื่อว่าเด็กอนุบาลผู้ก่อพายุไอซึโอโตเมะปรากฏตัวแล้วจ้าหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนคลับชินจังในฐานะคนขับรถและบอดี้การ์ดส่วนตัวของคุณหนูไอเด็กอนุบาลที่ตอนนี้ผมให้คุณเป็นหัวแถว โดยหน้าที่หลักของคุโรอิโซะก็คือการดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับเจ้านายตัวน้อยของเขาไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็ตามและแม้จะต้องเว้นระยะห่างอย่างมืออาชีพแต่เจ้าตัวก็มักจะคอยซุ่มอยู่ตามมุมพุ่มไม้หรือจุดอับสายตาเพื่อไม่ให้รบกวนคุณหนูไอ แม้จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่บอดี้การ์ดอย่างสุดความสามารถแค่ไหนแต่คนมันจะซวยก็ต้องซวยครับเพราะคุโรอิโซะดันมีนิสัยติดซุ่มซ่ามเล็กๆพลาดนิดพลาดหน่อยแต่ดันพลาดบ่อยเรื่องวุ่นๆก็เลยตามมาเป็นพรวนความบรรลัยวายป่วงมันเลยเกิดขึ้นจากความเปิ่นล้วนๆซึ่งก็นั่นแหละครับบอดี้การ์ดที่ตั้งใจจะปกป้องเจ้านายแต่กลับกลายเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายซะเองและเราไปเริ่มต้นกันที่วีรกรรมแรกกับความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอย่างการเดินผ่านของอะไรของนั้นเตรียมพังเพราะหนึ่งในพฤติกรรมยอดฮิตของคุโรอิโซะคือการเผลอทำของแตกเสียหายและเหยื่ออันดับหนึ่งของการถูกทำลายก็คงหนีไม่พ้นรูปปั้นกับของสะสมคุณผู้ชายที่ไม่ใช่แค่1หรือ2หรือ3หรือ4แต่อีกสารพัดอย่างกรณีแรกที่ต้องยกให้เลยว่าเป็นหนึ่งในกรณีคลาสสิกติดดาวนั่นคือคุโรอิโซะกับโดรนคู่หูคู่ใจเพราะไม่ว่าจะภารกิจไหนหรือแม้แต่ยามว่างหมอนี่มักจะขโมยโดรนออกมาบินโชว์ท่ายากอยู่เสมอแต่คราวนี้โดรนกลับไม่ได้ช่วยลุยภารกิจแต่ดันสร้างงานให้แทนเพราะในตอนไอจังกับชายหาดขณะกำลังโชว์ลีลาขับโดรนอยู่เหนือสนามหญ้ามันก็ดันบินสวยๆไปชนเข้ากับรูปปั้นสุดรักสุดหวงของพ่อไอจังหักครึ่งและเพื่อไม่ให้เรื่องมันเลยเถิดไปมากกว่านี้เจ้าตัวเลยจำเป็นต้องกลบเกลื่อนด้วยการตามใจพาไอจังหนีเรียนพิเศษไปเที่ยวออกสเต็ปที่ชายหาดกับชินจังอย่างสบายใจ แต่บางทีพอมันสบายเกินไป เรื่องบรรลัยก็เลยอาจตามมาได้ แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะพังไปมากกว่านี้ครับ ขอเวลาพักหายใจสักครู่ ผมขอฝากอะไรไว้นิดหนึ่งก่อนจะไปเล่าต่อ หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน แถมมีแอดมินคอยบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MRB ด้วยนะครับ เข้าใจครับว่าบอดี้การ์ดต้องฟิตตลอดเวลา ทั้งวิ่ง ทั้งออกกำลังกาย ทั้งเตรียมพร้อมแบบมืออาชีพ แต่พอเริ่มเห็นพี่แก่ดันไปฟิตอยู่ข้างต้นสนพันปี อันนี้เริ่มไม่เข้าใจ เมื่อชินจังตอนมาเก็บใบไม้กันเถอะ คุโรอิโซะที่กำลังโชว์สเต็ปออกกำลังกาย ที่ดูแล้วคล้ายกับป้าเต้นแอโรบิกที่สวนลุม พี่แกก็ดันไปสะดุดสอยเข้ากับกิ่งสนของท่านปู่เข้าอย่างจัง และด้วยต้นสนที่1ปีจะโตได้แค่นี้ ส่วนที่หักไปนั้นก็เลยน่าจะเป็นกิ่งของต้นที่อายุหลายร้อยปี กลายเป็นฟิตหนึ่งทีพังไป1ทศวรรษ เช่นเดียวกันกับกรณีของสะสมจากการล่าสัตว์ ที่ถ้าจะโบยให้เป็นความผิดของแมวทำก็ดูจะสายไปซะแล้ว งานนี้ก็เลยต้องเล่นใหญ่แบบที่คนดูยังต้องอึ้ง เพราะแค่ไอจังจะออกไปซื้อของคนเดียว ถึงกับต้องเรียกประชุมฉุกเฉิน จัดเต็มทั้งหน่วย SP สั่งปิดร้านปิดห้างเคลียร์ทางล่วงหน้า สุดท้ายได้อะไรกลับมา ต้นหอม1หัว 200 เยน หรือจะเป็นของหวานเมื่อเคสต่อมาที่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องของพัง แต่เป็นพฤติกรรมสุดแปลกของคุโรอิโซะที่แอบเข้าไปขโมยกินขนม ซึ่งไม่ได้กินเป็นชิ้นทั้งหมดนะครับ แต่เจาะจงเลือกเล็มเฉพาะส่วนเกาลัด และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด เพราะในตอนอยากเห็นหน้าจริงของคุณคุโรอิโซะเราก็จะได้เห็นว่าพี่แกนั้นเป็นสายเกาลัดมาโดยกำเนิด
เพื่อลงโทษของหวานวันนี้ที่เป็นวุ้นเกาลัดถั่วแดงจะไม่มีเกาลัดค่ะ
และแน่นอนว่าเหมือนเดิมทุกครั้ง เพราะต่อให้เนียนยังไงก็ไม่เคยรอดสายตาไอจังไปได้เลย โดนจับภาพไว้ได้ชัดๆอีกรอบ เหมือนกับกรณีสุดปั่นอีกเคสหนึ่งที่ไม่ใช่แค่แอบกินของคน แต่นี่ถึงขั้นแย่งหมากิน ฟังไม่ผิดครับ ซีซ่า ครัมเบิลสเปเนียลไฮโซที่ได้รับเกียรติให้กินอาหารกลางวันสุดหรู ซาบูชิเนื้อเกรดพรีเมียมชื่อดังจากทาจิมะแล้วถามว่าใครล่ะจะไปอดใจไหว ต่อให้เป็นบอดี้การ์ดก็ต้องมีใจบางกันบ้างแหละ แต่ถ้าเป็นเรื่องของคนดังไอดอลหรือดาราฮอลลีวูดแล้วล่ะก็ แม้แต่คนเงียบขรึมอย่างเขาก็มักจะมี reaction เด็ดๆ ให้เราเห็นอยู่เสมอ เอาเป็นว่ามีอยู่ตอนหนึ่งครับ ขณะที่เจ้าตัวกำลังขับลีมูซีนคันหรู แต่จู่ๆไอจังเด็กตาดี ก็ดันเหลือบไปเห็นเนเน่จังเพื่อนรัก ยืนต่อคิวปริศนาอยู่ข้างทาง แต่พอขับเข้าไปใกล้ๆปุ๊บถึงได้รู้ว่า โอ้โห นี่มันไม่ใช่แถวกดบัตรคิวซื้อของลดราคา แต่มันคือแถวจับมือกับไอดอลชื่อดังอย่างฮิเดโตะแห่งวง Healthy Bone ดังขนาดที่ว่าแม้แต่มิซาเอะยังยิ้มแก้มแทบแตก เพียงแต่คนที่ดูกรี๊ดสุด ดีด้าสุด ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นบอดี้การ์ดมาดนิ่งของเราที่อินจัดถึงขั้นได้อานิสงส์หลุดเข้าไปในฮอลล์คอนเสิร์ตแบบงงๆ แววตาพร้อมโยก อารมณ์คือพร้อมกรี๊ดแต่ยังไม่ทันได้เริ่ม เรื่องวุ่นวายก็ประเคนเข้ามาแบบ
ไม่ให้พี่ตัวเด็กง่ายๆหรอกนะคะ ใจของไอเป็นของท่านชินค่ะ
อุตส่าห์ได้เข้างานทั้งที แต่ดันอดฟัง โคตรน่าสงสาร แต่ก็ไม่มากเท่ากับความติ่งในตัวไอดอลของคุโรอิโซะครับ ที่ไม่ได้จบแค่กรี๊ดเพราะมันถึงขั้นใช้เป็นเหยื่อล่อได้เลย อย่างในตอนผมจะเป็นบอดี้การ์ดแล้วนะ ไอจังบอกว่าจะมีดาราฮอลลีวูดมาเที่ยวที่บ้าน เลยจะให้คุณพ่อขอลายเซ็นเผื่อไว้ให้ เท่านั้นแหละครับ
มาเป็นลูกศิษย์ผมไหมครับ ไม่สิ ได้โปรดมาเป็นลูกศิษย์ของผมเถอะ
คุโรอิโซะมีธาตุแท้แบบนี้นี่เอง
แต่ถึงในหลาย ๆ ตอนเราจะเห็นเขาโดนไอจังใช้ให้ทำอะไรหลุด ๆ อยู่เสมอนะครับ แต่ก็มีตอนหนึ่งที่เจ้าตัวหลุดคำพูดเท่ ๆ ออกมาด้วยตัวเองเหมือนกัน บอกว่าบอดี้การ์ดที่ดีนั้นต้องสามารถปกป้องเจ้านายได้ในทุกสถานการณ์ และคำพูดนั้นแน่นอนว่าเขาไม่ได้พูดเล่น ๆ เพราะหากเราสังเกตให้ดีครับ ทุกครั้งที่คุณหนูไอมีภัยเมื่อไหร่ ก็จะมีคุโรอิโซะนี่แหละที่มักปรากฏตัวขึ้นมาได้ทันเวลาเสมอ รายละเอียดที่คนธรรมดาอาจมองข้าม แต่พี่แกนั้นเก็บหมดครับ มีทั้งทีม SP ใต้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้าที่ทุกคนไว้ใจ ตั้งใจสอนรุ่นน้องเป็นอย่างดี แถมในกระเป๋ายังมีแว่นสำรอง เหมือนรู้อยู่แล้วว่าอันเดิมจะพัง แถมยังอาสาชิมพิษแทนเจ้านายอีก มันไม่มีบทพูดอะไรเท่ๆ ไม่มีดนตรีซึ้งๆ แต่ถ้าต้องลุยเพื่อคุณหนูไอเมื่อไหร่ พี่แกก็ไม่เคยถอยจริงๆ และเราในฐานะคนดูก็รู้เลยครับว่า ชายคนนี้เป็นบอดี้การ์ดที่ดีมากขนาดไหน เพราะหลายครั้งสิ่งที่สำคัญกว่าความเก่งก็คือการอยู่เป็น และคุโรอิโซะก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับ ถึงจะมีพฤติกรรมงงๆอยู่บ้าง แต่เพราะพี่แกรู้จังหวะและปรับตัวเก่ง ยอมเจ้านายทุกสถานการณ์ ก็เลยยังยืนหนึ่งอยู่ตรงนี้ได้ ไม่โดนไล่ออกเหมือนกับ และอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือ คุณคุโรอิโซะอาจเรียกได้ว่าเป็นคนที่รู้ใจไอจังที่สุดแล้วก็ว่าได้ครับ เพราะอย่างตอนที่เขาล้มป่วย ที่แม้ในช่วงแรกไอจังจะดูไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่ แต่ท้ายสุดเธอก็แอบเอารูปที่ตั้งใจทำเองมายื่นให้ข้างเตียง พร้อมความห่วงใยแบบซึนๆ เพราะสำหรับคนอย่างไอจังครับ ต่อให้ไม่พูดอะไร แต่ลึกๆแล้วเธอเองก็คงรู้เหมือนกันว่า คงไม่มีใครเหมาะสมจะเป็นบอดี้การ์ดให้เธอมากไปกว่า คุณคุโรอิโซะคนนี้อีกแล้ว